ฮาวเตรียมปล่อย จอนโจเชลวี ในช่วงตลาดหน้าหนาว เอ็ดดี้ ฮาวผู้จัดการทีมสาลิกาดง newcastle united เตรียมปล่อยจอนโจเชลวีกองกลางวัย สามสิบ ปีของทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม ปัจจุบันเชลวีมีบทบาทเป็นเพียงตัวสำรองเท่านั้นให้กับทีมในระยะนี้ โดยเชลวีเพิ่งกลับมาหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย และตอนนี้เขาก็อยากฟิตพอเพื่อให้ได้โอกาสในการลงสนาม อย่างไรก็ตาม เชลวีที่ยังมีสัญญาอยู่กับสาลิกาดงถึงปี สองพันยี่สิบสาม และยังมีค่าเหนื่อย เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยมีเงื่อนไขขยายสัญญา สิบสอง เดือน แต่ดูเหมือนว่านักเตะต้องการออกจากสโมสร ซึ่งเรื่องนี้ฮาวนายใหญ่ของทีมยินดีที่จะปล่อยตัวเขาตามที่เขาต้องการ หากว่าได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม เชลวีน่าจะได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกในนัดล่าสุด นิวคาสเซิ่ลพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันบ็อกซิ่งเดย์